เหลือไว้ เหลือไว้ เหลือไว้ทำไม เศรษฐกิจไตรมาสหนึ่งของสหรัฐหดตัว แต่ตลาดหุ้นของสหรัฐขาดอีกนิดเดียวเท่านั้น ก็จะทุบสถิติทำจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์ได้สำเร็จอยู่แล้วครับ ขณะที่ราคาทองคำย่อตัวลงมาเล็กน้อย เช้าวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หกแปด ราคาทองคำของไทยปรับลดลง สองร้อย บาท รูปพรรณขายออกบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ทองคำแท่งขายออกบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ เริ่มจากสถานการณ์ในภูมิภาคตะวันออกกลางก่อนนะครับ นายกอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูออกมาบอกว่า ปฏิบัติการทางการทหารของอิสราเอลที่มีต่ออิหร่าน อาจจะมีโอกาสช่วยขยายผลสันติภาพในภูมิภาคตะวันออกกลางได้อย่างมีนัยยะสำคัญ ขณะเดียวกันโดนัลด์ทรัมป์ก็ให้สัมภาษณ์ยืนยันนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าสหรัฐกับอิหร่านจะมาเจรจากัน เรื่องข้อตกลงนิวเคลียร์ครับ ดังนั้นความตึงเครียดในภูมิภาคตะวันออกกลางดูจะคลี่คลายอย่างมากนะครับขณะเดียวกันตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกาจับตาดูให้ดีครับ ขาดอีกแค่นิดเดียวกำลังจะทุบสถิติทำลายจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์ได้อยู่แล้วครับ แม้ด้านหนึ่งสหรัฐอเมริกาจะมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสที่หนึ่งที่ผ่านมา ปรากฏว่าหดตัวไปลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นการหดตัวลงมากกว่าที่มีการประมาณการเอาไว้ก่อนหน้านี้ ที่คิดว่าจะอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำ แต่ปรากฏว่าการที่เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาไม่สู้ดีนักไปเพิ่มความคาดหวังให้กับนักลงทุนครับ มองว่าเฟดธนาคารกลางสหรัฐมีโอกาสจะลดดอกเบี้ยได้ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ครับ ก็เลยทำให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐร่วงลงมาอย่างหนัก หลุด เก้าสิบเจ็ด นะครับสำหรับดอลลาร์อินเด็กซ์ ขณะเดียวกันตลาดหุ้นของสหรัฐคึกคักเป็นอย่างมากครับ อย่างดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ จุดสูงสุดเดิมในประวัติศาสตร์ที่เคยทำเอาไว้ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกแปด นี้เองครับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด จุด ปรากฏเมื่อคืนที่ผ่านมาขึ้นมาแตะอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก จุด ขาดไปจุดเดียวเท่านั้นครับ เช่นเดียวกับดัชนี NASDAQ นะครับ จุดสูงสุดเดิมเคยทำเอาไว้เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองร้อย จุด ปรากฏเมื่อคืนที่ผ่านมาขึ้นมาแตะได้อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าจุดนะครับขาดไปเพียงแค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ จุดเท่านั้นเองครับ ดังนั้นรอลุ้นเลยครับว่าตลาดหุ้นของสหรัฐเดินหน้าทุบสถิติได้หรือไม่ แล้วถ้าเกิดสามารถทำลายสถิติได้จะไปอีกไกลแค่ไหน แต่อีกด้านหนึ่งปรากฏว่าทองคำตลาดโลกดันย่อตัวลงมาซะอย่างนั้นครับ โดยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีบางช่วงถึงขนาดหลุด สามพันสามร้อย เหรียญ ก่อนจะพยายามสู้ชีวิตกลับมา ตอนนี้อยู่ที่ สามพันสามร้อยสิบ เหรียญ ก็จับตาดูกรอบเดิมที่นักวิเคราะห์เคยให้เอาไว้ครับ สามพันสามร้อย ถ้วนสำหรับแนวรับ รวมถึงแนวถัดไป สามพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็แนวต้านยังคงเป็น สามพันสามร้อยห้าสิบ ขณะเดียวกันราคาทองคำของไทยก็ย่อตัวลงมาตาม